มาหาข้อมูล covid ทำยังไงจะไม่ติดชีวิตดีขึ้น ปิดแมสล้างมือกินกระชายยังพอช่วยได้ covid อยู่นานก็แปลพันธุ์ ชีวิตพลิกผันงานไม่มี เมื่อก่อนชีวิตดีดีมาตอนนี้แทบไม่มีกิน บ้านรถที่ผ่อนมานั้นไว้ว่ากันตอนเขามายึด น็อคดาวน์ออกจากบ้านไม่ได้ รายได้ไม่มี covid ก็ระบาดโรคประสาทก็มา คิดนี่คิดนั่นคิดนู่น คิดนี่คิดนั่นคิดนู่นคิดจนหัวพรุนยังไม่มีทางออก ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน ข้าวของนั้นมันตลาดขึ้นหรือไง เมื่อก่อนกระชายโลสี่สิบ เมื่อก่อนกระชายโลสี่สิบ ตอนนี้สี่สิบบาทได้แค่หัวเดียว สมุนไพรไทยนี่เขาว่าสุดยอด สมุนไพรไทยนี่เขาว่าสุดยอด ขอแค่บอกราคาก็ขึ้น คนไทยเขาก็ว่าสุดยอด คนไทยเขาก็ว่าสุดยอด ขนาดหน้ากากยังมีมือสอง โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน ถ้าเราไม่กลายพันธุ์เดี๋ยวคงดับแนวเหมือนไดโนเสาร์ โอ้ยน้อ โรคอีหยังบ่เคยพบเคยพ้อบ่เคยเห็น เข้ามากินปอดขนาดผีปอบก็ยังย้าน ย่างผ่านกันก็บ่ได้ติดเร็วปานน้ำมันถึกไฟแท้น้อ นี่บ่ที่เพิ่นว่าหากินตับกินปอดมึงเอ้ย คนสมัยโบราณเพิ่นว่าไว้ สั่นดอกหว่า